ใครอีก คู่รักเสียงดีเลิกกันอีกคู่ ช่วงนี้ไม่สวีทหวานกันแล้ว ช่วงนี้วงการบันเทิงสั่นสะเทือนเหมือนแผ่นดินไหวหลังมีคู่รักดาราหลายคู่ที่ออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์กันแบบฟ้าผ่าช็อกหัวใจแฟนๆไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ และล่าสุดดูเหมือนว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้ มีการบ้านมาให้เหล่าบรรดาสายเผือกทั้งหลายได้ค้นหาคำตอบกันอีกแล้ว เมื่อเพจดังอย่างเจ๊มอย108ออกมาหย่อนคำใบ้คู่รักคนดังเลิกกันอีกแล้วค่ะ แต่รอบนี้เป็นคู่รักเสียงดีที่ไม่มีโมเมนต์หวานกันเหมือนที่ผ่านมา โดยได้ระบุข้อความว่า เลิกกันอีกคู่แล้วเหรอ คู่รักเสียงดีช่วงนี้เขาไม่หวีดกันเลยเนอะ งานนี้ชาวเน็ตถึงกับหูผึ่งรีบจดโจทย์ที่ได้ไปค้นหาคำตอบ เตรียมส่งการบ้านกันรัวๆ ไม่รู้ว่าจะข่าวจริงหรือข่าวลือ แต่ที่แน่ๆคือไม่ได้พักเลยค่ะ